สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับผมเทนสุเกะในช่อง Exo keeper กันอีกแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาตามหาปลาบู่ลำธารกันอีกแล้วนะครับ
อะไร อะไรอะ
เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะยกมันขึ้นนะแรงแรงมันเยอะอยู่
เอามามามา
นี่มึงตกมึงตกใจแน่เอ๊ะ
อะไร โอ้ย
ตกใจแน่
เฮียลื่น ไหน
สัตว์ทุกตัวมีความพิเศษในตัวมัน พฤติกรรม ลักษณะทางกายภาพ และถิ่นที่อยู่ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับพวกมันและวิธีเลี้ยงได้ใน Exo keeper สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับผมเทนสุเกะในช่อง Exo keeper กันอีกแล้วนะครับ คงสงสัยนะครับว่าทำไมผมมาอยู่ในบึงน้ำแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาตามหาปลาบู่ลำธารกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องการเพิ่ม ความหลากหลายนะครับแล้วก็เพิ่มเพศผู้นะครับให้กับปลาบู่ลำธารในตู้โปรเจกต์ Forest Stream ของผมด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ครับเราจะเจอปลาลำธารชนิดใหม่ๆบ้างไหมนะครับแล้วก็จะเจอปลาป้องอ้อยอย่างที่ผมได้ตามหาหรือเปล่านะครับไปตามล่ากันเลยครับ โดยวันนี้นะครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นแล้วก็ ลึกกว่าตอนที่ผมมาในคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพคราวที่แล้วให้ดูนะครับ และตอนนี้นะครับ <coughs> ฝนก็เพิ่งตกไปนะครับเลยทำให้ น้ำนะครับขุ่นแล้วก็เพิ่มปริมาณสูงขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ภาพดีๆหรือว่าได้เห็น ปลาบู่ของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามตามล่าให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ โอ้และนี่เราก็ได้ ปลาเสือข้างลายแล้วนะครับแล้วก็เป็นถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติเขา ด้วยนะครับอือ เจ้าปลาเสือข้างลายนี่ก็จะต่างจากปลาเสือที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับเพราะปลาเสือตามท้องตลาดก็เขาจะเรียกว่ามันเป็นปลาเสือจากสุมาตรานะครับ โอเค อะไรดูดูนี่ ดูดูเจออะไรเนี่ย
อะไรอะ
เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะยกมันขึ้นนะแรงแรงมันเยอะอยู่
เอาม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 า
นี่มึงตกมึงตกใจแน่เอ๊ะ
อะไร โอ้ย
ตกใจแน่
เฮียลื่น ไหน
อี
เฮ้ย
โอ้
ไม่กัดเหรอ
โอ้ยไม่กัด
มันตัวใหญ่จัง
แต่กูว่า เดี๋ยว เราเอาเอามันขึ้นตลิ่งก่อนดีกว่าโอ้ยเหนือความคาดหมายสุด
โอ้ยเฮียน้องหน้าน้องกระแทกน้ำ
ๆโอ้ไม่ไม่เป็นไรน้องไม่งูน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากเลยว่ะเอ๊ะ
มารัดมึงเหรอ
ไม่เคยเห็นใหญ่กว่านี้ เออมันรัดอยู่แต่เดี๋ยวขอแบกแบบให้แบบเอาขึ้นง่ายๆก่อน เพราะมันอยู่ในน้ำแล้วมันแข็งแรง เออ โอ้ยเอ๊ะ
มันกลัวมันกลัว
เรา ได้เจออะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าปลาบูอีก โอเค เดี๋ยว ผมขอ พักเหนื่อยก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเจอศึกหนักเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายนะครับว่าเจ้านี่คืออะไรนะครับเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยในการหาปลาในครั้งนี้นะครับ <laughs> หาปลาเดี๋ยวไม่ได้ปลา ไปครับ ครับ น้องคนนี้นะครับก็จะมีชื่อนะครับว่างูงวงช้างนั่นเองนะครับ ซึ่งสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็จะค่อนข้างหายากแล้วนะครับปกติจะอยู่ในสวนหรือท้องร่องแต่พอดีว่าบริเวณนี้นะครับก็มี ความเป็นธรรมชาติแล้วก็น้ำด้วยจาก การที่น้ำนะครับหยุดไหลแล้วก็เลยกลายเป็น จุดที่เป็นน้ำนิ่งนะครับแล้วก็มีเศษใบไม้มากองกันนะครับทำให้เป็นที่ล่าเหยื่อเป็นอย่างดีของงู งวงช้างเลยนะครับ โดยชื่อสามัญของน้องคนนี้เขานะครับจะมีชื่อว่า javan file snake นะครับหรือจะเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือ Elephant trunk snake นะครับ ก็คืองูงวงช้างแปลตรงตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น javan file snake นะครับ โดยชื่อจาวันนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่พบเขาเป็นที่แรกนะครับ ก็คือเป็นที่ของหมู่เกาะในอินโดนีเซียนะครับ หรือเขตสุมาตรานั่นเองนะครับ โอ้เขาแรงเยอะมากเลยนะครับ ผมต้องใช้แรงนิดหน่อย โดยน้องคนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อวิทยาศาสตร์นะครับว่า Acrochodus นะครับ javanicus นั่นเองนะครับ เป็นชื่อที่มาจากสถานที่พบเขาครั้งแรกนะครับ โดยน้องคนนี้นะครับเขาจะเป็นงูน้ำนะครับที่มีขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เป็นงูที่ไม่มีพิษด้วย เขาก็จะอาศัยอยู่ในวงของ Acrochodidae นะครับ แล้วก็มีสกุลเดียวกับงูผ้าคีริ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งจะพบในน้ำกร่อยของบ้านเรานะครับ ตัวนี้ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำจืดเป็นหลักนะครับ จนไปถึงน้ำกร่อยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็จะไม่พบตรงน้ำกร่อยมากๆนะครับ จะเป็นน้ำจืดสนิทซะส่วนใหญ่นะครับ <coughs> โดยชื่อของงูผ้าคีริ้วที่มีหน้าตาคล้ายกันนะครับ ก็คือ Acrochodus นะครับ granulatus นั่นเองนะครับ แหล่งที่พบนะครับ นอกจากประเทศไทยของเราแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นประเทศรอบๆเราเลยนะครับ จะเป็นพม่านะครับ กัมพูชา หมู่เกาะอินโดนีเซียที่เป็นแหล่งที่มาของชื่อจาวันนะครับ แล้วก็เป็นมาเลเซียนะครับ ก็จะมีเขาพบกระจายอยู่เป็นวงกว้างขนาดนี้เลยนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง และจากที่เห็นนะครับ ลักษณะการกายภาพของเขานะครับ เขาจะมีลักษณะลำตัวนะครับที่ค่อนข้างอ้วนนะครับ แล้วก็ดูหัวของเขานะครับ จะมีหัวที่สั้นเหมือนกับกบเลยนะครับ โดยน้องตัวนี้นะครับ เมื่อผมดูแล้วนะครับ เขาก็เป็นตัวเมียนั่นเองนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากนะครับ ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ แล้วมาว่ากันด้วยเรื่องลักษณะของเขากันต่อนะครับ โดยผิวหนังของเขาจะเป็นลักษณะผิวหนังแบบปุ่มนะครับ โดยจะมีลักษณะผิวหนังเป็นปุ่มตะขอเหมือนกับลูกขนุนนั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ในการยึดเกาะอาหารเป็นหลักนะครับ และโดยที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวผู้นะครับก็จะมีขนาดความยาวนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ก็คือหนึ่งเมตรครึ่งนั่นเองนะครับ และตัวเมียนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับ เจ้าน้องงูงวงช้างนะครับ เขาก็จะมีประสาทสัมผัสที่หัวนะครับ ที่ไวเป็นพิเศษนะครับ เวลามีอะไรไปถูกหัวเขา เขาก็จะสะดุ้งแล้วก็ตกใจนะครับ อย่างรุนแรงแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็ตกใจไปด้วยเลย อ่า <coughs> แล้วก็ความยาวนะครับของตัวเมียนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบเซนจนไปถึงสามเมตรเลยนะครับ และน้ำหนักนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อผมลองกะกะดูก็ประมาณสิบกิโลนะครับ และตัวผู้อาจจะมีขนาดที่น้ำหนักที่ลดหลั่นลงมาตามขนาดตัวนะครับ งูตัวนี้นะครับก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับตำนานความเชื่อหลายตำนานเลยนะครับ โดยตำนานที่เราจะเห็นหลักๆแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเขานะครับก็คือตำนานของผีพรายนั่นเองนะครับเพราะว่าน้องตัวนี้นะครับเขาจะมีพฤติกรรมนะครับ ชอบ หาที่ยึดเกาะนะครับบริเวณใต้น้ำนะครับเพราะว่าเขานะครับต้องหาที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่ใต้น้ำเป็นเป็นหลักแล้วก็ต้องหาเหยื่อแล้วก็ต้องหาที่ยึดเกาะนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเขาปลิวไปกับกระแสน้ำนะครับและเวลาถ้ามีเกิดว่ามีคนนะครับหรือว่าเด็กหรือว่าใครที่ไหนนะครับลงไปเล่นน้ำแล้วก็เข้าใกล้เขาหรือว่าไปเหยียบตัวเขาเข้านะครับเขาก็จะใช้ลำตัวแล้วก็เกล็ดแบบ ปุ่มแบบนี้นะครับในการรัดนะครับแล้วก็ ดึงนะครับเพื่อไม่ให้สิ่งที่เขารัดนะครับขยับเขยื้อนไปไหนก็เลย เป็นที่มาของคำว่าผีพรายฉุดนั่นเองนะครับแล้วก็ผิวของเขาที่เหมือนกับเกล็ดปลานะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับอาหารของเขาก็จะเป็นปลาเป็นหลักนะครับโดย เกล็ดแบบนี้ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องการจับอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาที่มีเมือกหรือว่าอะไรมากแค่ไหนนะครับเขาก็จะใช้เกล็ดรูปตะขอพวกนี้นะครับยึดแล้วก็รัดแล้วก็ใช้ลำตัวที่ย่นแบบนี้นะครับรัดทุกอนูของเหยื่อที่เขาจับนะครับและเหยื่ออย่างอื่นที่เขาสามารถกินได้ก็จะเป็นพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับต่างๆรวมจะรวมไปถึงสัตว์พวกตระกูลครัสเตเชียนที่อยู่ในน้ำพวกกุ้งแม่น้ำหรือว่าปูก็กินได้เหมือนกันนะครับและเดี๋ยวสำหรับน้องคนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยเขานะครับกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่า ทุกวันนี้นะครับเราค่อนข้างจะหาตัวเขายากแล้วนะครับ เราอาจจะเคยเห็นเขาตามงานกาชาดหรือว่า <laughs> ดิ้นจะ <laughs> ตามงานกาชาดหรือว่าตามงานวัดต่างๆนะครับที่เอามาโชว์กันว่าเป็นงูประหลาดนะครับที่มีหรือว่างูมีขนนะครับ แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้มีขนอย่างที่เราเห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้ครับผมก็จะปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่า เขามีความหายากพอสมควรแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์มากแล้วนะครับ และถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมแหล่งน้ำแบบนี้มีนะครับเพราะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแหล่งน้ำนี้นะครับเป็นแหล่งน้ำนะครับที่มาจากน้ำผุดหรือว่าน้ำตกบนภูเขาอีกทีนึงนะครับแล้วก็เป็นธารไหลลงมาออกสู่ทะเลเลย และบริเวณนี้นะครับเคยเป็นป่ามาก่อนแล้วก็ มีสัตว์ มากมายนะครับให้เราเห็นอย่างเช่นเสือป่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับเสือป่าแล้วก็มีพวกตะกองนะครับแล้วก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่เป็นสัตว์ป่าให้เราได้เห็นกันนะครับโอเคเรา ไม่พูดเยอะไปกว่านี้นะครับเขาคงอยากกลับบ้านมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาเขากลับบ้านกันก่อนดีกว่า กันก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะไปเต็มที่แล้วนะครับมา ไป เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ ได้ปลามาจำนวนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเสือข้างลายเป็นหลักนะครับ แล้วก็ มีลูกปลากระสูบปลาแป้น แล้วก็มี ปลาบู่ลำธารตัวเมียนะครับ ผมยังไม่ได้เจอตัวผู้ที่อยากตามหาเลย แต่วันนี้ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ก็คือเราได้มาเจอกับงูงวงช้างนะครับ ซึ่งเป็นงูที่หายากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับใกล้สูญพันธุ์แล้วก็ยังมีการแอบนำมาขายกันนะครับ แต่ มันก็ไม่ได้ผิดพรบหรือว่าไม่ได้ผิดกฎอะไรในการเลี้ยงนะครับ และถ้าใครอยากเห็นนะครับว่า งูงวงช้างชนิดนี้นะครับ สามารถนำมาเลี้ยงได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด notification หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปต่อไป หรือว่าคลิปที่ผมจะพามา ดูรู้วิธีในการจัด <laughs> บ่อนะครับสำหรับเลี้ยงงูงวงช้างนะครับ โอเค และ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเทนสุเกะจากช่อง Exo keeper นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ